สวัสดีครับวันนี้อยู่กับครูหลังห้องวันนี้ครูหลังห้องพามาที่
แพร่วังชิ้นวังชิ้น
มึงไม่ต้องเอาอะไรมาเลย
ไม่ต้องเอาอะไรมาผมเตรียมมาไง
กูเตรียมหมดแล้ว
มีตรงมีเตา
มีหมด
สรุป
สุดท้ายมา
แล้วแม่บ้านเอาหมูแดดเดียวมาเอาเนื้อแดดเดียวมาให้เตรียมคิงมาตอนมึงไม่อยู่
อ่า อร่อยจังเลย
คอนเทนต์
วันนี้
ทีวันนี้
นี่ก็คือ
คือมันคือแซลมอนกับไข่ปลาเป็นไงครับพามาลำบากวันแรก
กี่ชั่วโมงนะขับรถมา
เจาะ 7 ชั่วโมงบอกว่าจะผ่านขับคนละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงว่าไปขับจริง10 นาที
ค่อยเปลี่ยนถ่ายรูปหรือเปล่า เปลี่ยนค่อยถ่ายรูป
แค่นั้นอะ
ใช่
แค่นั้นอะ
ไม่พวงมาลัยมันยังไงไม่รู้อ่ะ
มันขับยากว่า
พวงมาลัยมันไม่นิ่งอ่ะ
เอาเสนอว่าแล้วคำวันนี้เสนอคำว่าซ่า ซ่าคือ
ซ่าคืออะไรครับ
ซ่าก็แบบสั่นๆหรือเปล่าครับ
ก็ยังไม่หอยมันไก่ไม่ใช่ ซ่าคืออะไรครับคืออาหารเหนือ
ซ่าคืออาหารเหนือชนิดหนึ่งที่ทำมาจากเนื้อ
ยัง อะไร
ร้อน
วะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
6 โมง
นี่ก็6 โมงแล้วนะครับ
6 โมง
เรากำลังจะไปดู
มึงอะตื่นสายสุด
มึงคนไง
อัดคลิป
เออจริง
ตอนนี้เราก็ นอนกินอยู่บนหลังคารถนะครับของเพื่อน เนื่องจากว่า ไม่สามารถนอนร่วมห้องกับคุณไบร์ทได้ ดังนั้นผมจึงแบบเป็นผู้เสียสละที่จะต้องมานอน บนหลังคารถนี้นะครับของคุณมาร์คนั่นเอง แล้วก็วันนี้เรา มาถึงที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกศัยเนี่ย ค่อนข้างค่ำแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถทำกิจกรรมใดๆได้เลย มาถึงก็ รีบหุงหาอาหารกัน กินข้าวกินปลากัน ครับ เลยไม่ได้ค่อยได้เก็บภาพบรรยากาศ
นอนไม่หลับใช่ไหม
นอนไม่ได้เลยเนี่ยขนาดอยู่ข้างนอกอะ่ะเมื่อคืนขนาดออกมานอนเข้าบนหลังรถนะครับ เสียงคุณไบค์เขาก็ยังขับกล่อมสิงสาราสัตว์นอนได้
เนี่ย
แต่ดังจริงเมื่อคืนมึงดังจริง
เฮ้ยดังอยู่
ดังจริง
นี่คือเราต้อง อาบน้ำแล้วไปดูหมอกนี่เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย ตอนนี้เราก็ต้อง รีบไปดูทะเลหมอก เนื่องจากว่าเราตื่นสายนะครับ ตอนแรกนัดกันตี 5:30ตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว แต่เขาบอกว่ายังมีทะเลหมอกอยู่ เราต้องรีบไป หมอกจริงๆด้วย ขาวไปหมดเลย
อุ๊ยอุ๊ยไกลไป กลับมาก่อน
ก็ถือว่าเป็น เช้าที่ดีเช้าหนึ่งนะครับที่เราตื่นมาทันทะเลหมอกเพราะปกติแล้วเวลาเราไปทริปที่ไหนกับเพื่อนแล้วก็ จะไม่สามารถที่จะ ตื่นมาเก็บบรรยากาศตอนเช้าได้ทริปนี้น่าจะเป็นทริปแรกเลยที่ สามารถตื่นมาเก็บบรรยากาศได้ <laughs> สุดยอด เราต้องตักอะไรวะตัก
ก็เดี๋ยวก็มันมีวิธีกินสองแบบกินแบบง่ายกับกินแบบยากถ้าสมมติกินแบบยากอ่ะเราต้องสักใส่นี้ใช่ไหม
ยังกูเช็คเกณฑ์เสียงอยู่ โอเค
กินแบบง่ายอ่ะก็ตัก
เออ ด้านเนี้ยแสงดีกว่า
แล้วถ้ากินแบบยากครับ
แล้วก็ใส่ปากเลย
<laughs> นะครับ
โทษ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 
ประเด็นสำคัญของการใช้เครื่องนี้ก็คือเราต้องใส่ให้ถูกด้านครับ
ครับผมไม่งั้นจะเหมือนรอบแรกครับ
<laughs> แล้วเราทำไงอ่ะ
นี่วางเครื่องเลยวาง แล้วก็นี่วางไม่คว่ำวางไงๆเงี้ย
อ้าววางงี้เหรอ
มีล็อกของมันใช่ไหม
อ๋อ
แล้วคุณก็ จริงๆมัน
เครื่องนี้ใช้ยากจังเลยเนาะ
ก็ไม่ยากหรอก
จริงเหรอ
แต่เราโง่ตอนแรก
ไปขอแบบ insert ใกล้ๆนะครับแล้วเราจะทำ slow motion แบบ
จิ้มเดี๋ยวลอง
อากาศเย็นๆกับกาแฟดีๆนะครับ
มาครับ เอาช็อตชนกันหนึ่งสองสาม
อ้าวแก้ว
หมดแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ย บางทีไอ้
เก็บความเย็นอีกเหรอ
มันต้องดูว่ามันสองชั้นหรือเปล่าถ้าสองชั้นก็จะถือมันแล้วมันไม่ร้อนเนี่ย
ตอนนี้เราต้องมาพักให้ความรู้เกี่ยวกับ อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสกันนะครับ
เห็นไม่เต็ม
ซึ่ง อุทยานแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอลองอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่อำเภอเถินอำเภอสบปราบอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเรา
แล้วเราอยู่จังหวัดอะไร
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดแพร่
เอาแล้วเมื่อกี้อำเภออะไร
อำเภอวังชิ้นครับตอนนี้อยู่อำเภอวังชิ้น
อ๋อโอะ อะไรวะ
แต่มันกินพื้นที่ยาวไปตั้งแต่อำเภอลอง
หมายถึงเขตอุทยาน
อ๋อหมายถึงเขตเพราะว่าอุทยานมันกว้าง
ใช่ใช่ แต่ทางที่เราเข้าได้เราน่าจะเข้าได้แค่ทางอำเภอวังชิ้นส่วนทางอื่นเนี่ยน่าจะใช้เป็นการเดินเป็นป่าดงดิบป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังถามว่าไกลไหมไม่ไกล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 
โอ้มึงอยู่แถวนี้โอ้เราก็เลือกล่อเพื่อนมาเนี่ย
นะครับ <laughs>
เราอยู่แถวนี้ เออ
มีสถานที่ที่น่าสนใจนะ <laughs> มีน้ำตก7ชั้นแล้วก็จะมี
เฮ้ยเหมือนร้านทองเหลียงเลยดิ
ร้านทองเหลียงชื่อร้านวาเลนไทน์ insert เข้ามาฟ้า
อ๋อ
บได้สปอนเซอร์มาแล้วหนึ่งที่เว้ยนะครับถัดออกไปเนี่ยก็จะมีบ่อน้ำร้อนแม่จอกนะครับ
เออ
แล้วอย่างนี้ถือไกล
ซึ่งจริงๆถ้าใครสนใจนะครับสามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับเป็นเมืองรองเรียกว่ารองรองเลยนะฮะ
ลองอะไรครับ
ลองอะไรอ่ะลองมือลงที่นั่นเหรอได้ทีแต่ว่าถามว่ามันเป็นการเที่ยวแบบสัมผัสธรรมชาติจริงๆ
เออ เขาเรียกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้ซึ้งถึงคำว่าธรรมชาติเหมือนเราไปกางเต็นท์เลยเพราะว่าเราอยู่ติดกับธรรมชาติทุกอย่างเลยมีเสียงจักจั่นมีเสียง
ใช่ ใช่ สิ่ง
เสือก็มีเมื่อคืนเฮ้ยโอ้
เสือก็มี เสือ
มาเสือมา
เสือโคร่ง
เฮ้ย เสือมา
คือเมื่อคืนผมกลัวเสือมากแล้วก็แบบนอนอยู่ได้ยินเสียงเสือมา
เออ
ร้องแบบตอนแรกมันดังมันมาจากที่ไกลๆพอแบบผ่านไปปั๊บมันใกล้เข้าใกล้เข้า
เออมันแว่วๆมา
จนแบบ
แสดงว่าเดินเข้ามาใกล้อย่างเงี้ย
ใช่ จนแบบอยู่ข้างหูเลยทีนี้ผมเลยต้องนอนหนีขึ้นไปนอนบนหลังคารถคุณหมากนะครับ
โอเค
ถ้าคุณเป็นเสือผมน่าจะเป็นกวาง
กวางมันร้องไงวะ
เนี่ย ไม่ได้
เดินทางยังไงอะ
มาจากลำปางนะครับมาจากแพร่ก็มาเลี้ยวตรงแยกแม่แขมเลี้ยวเข้ามาทางอำเภอ วังชิ้นนะครับก็ตรงมาเรื่อยๆเลยแป๊บเดียวไม่เกิน15นาที20นาทีก็ถึงละ
ตามจริงทางเดินตรงนี้ได้
แล้วก็ ถ้าคุณมาจากทางสบปราบมาทางเถิดเนี่ยคุณก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงทางวังชิ้นเลยมาทางสลอยนะครับอันนั้นขับอีกประมาณ ชั่วโมงนึงเนาะประมาณ
เออชั่วโมง
แล้วพอมาเจอหน้าทางเข้าอุทยานก็เลี้ยวเข้ามาเลยขับแป๊บเดียวไม่ไกลไม่สูงด้วย
เอาแล้วถ้าสนใจถ้ามาแล้วเราจะโทรจองยังไงอ่ะ
นะ
แอปเนี่ยมันจะแบบเข้าให้จองอุทยาน
แอปชื่อแอปอะไรครับแอปอุทยานแห่งชาตินะฮะ
แอปไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย เออมึงไปขึ้นแล้วกัน
เนี่ยแล้วแบบว่ามันมีให้จองอุทยาน
อ๋อหรือว่าจะทำเหมือนที่ผมทำบ่อยๆนะครับก็คือมาแบบหน้าด้านๆนี่แหละ
แล้วถ้ามันเต็มอะ
ถ้าไม่เต็มก็นอนในรถดิ
ถ้ามันเต็มก็
นอนในรถไป
ไปนอนในโรงเรียน ของครูหลังห้องนี่ก็ได้ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมตอนนี้มันมีหมอกวะเพื่อน
เออ
จริงเนี่ยตอนนี้มีหมอก
จริง จริง
อุทยานแห่งชาติเวียงกุไส คือตอนแรกอ่ะเราตื่นเช้ามากนะครับ6 โมงเพื่อไปตามล่าหาทะเลหมอกปรากฏว่าไม่ค่อยได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้นะครับ แต่ดูตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้8 โมงอะ 7
8 โมงนะครับแล้วดูครับ แล้วดูสภาพที่อยู่รายล้อมเราอยู่ตรงนี้ไป ปึ๊บ นะ
ชุดเข้ามาวะ
มาแล้วจ้า
ดูนะครับพลาง
มาพร้อมกับหมอก
ออกจางๆแล้วควัน
ยืนกลางถนนเลยครับ
และเรากำลัง
มีเหยียบนั่นนี้
ดูแม่ชบาถ่ายรูปอยู่นะครับ
ไม่สบาย
กวางตัวนี้หายากมากนะครับกวางที่มีเขาแปลกๆแบบนี้เมื่อก่อนมันหายากมากๆตอนสมัยผมเป็นเด็กแต่ถึงแม้ว่ามันจะสวยแค่ไหนเราก็ไม่ควรจะเก็บกลับไปนะครับเราต้องปล่อยมันกลับ
ปล่อย เออ
สู่ธรรมชาติ บ๊ายบายเวียงโกศัยครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่โรงเรียน ชุมชนบ้านแม่ปากนั่นก็คือโรงเรียนของผมเองนะครับเพื่อไปส่งผมทำงานนั่นเองนะครับ <laughs> เราก็จะเอานมดีน่าของ น้องคิมแล้วก็ ซื้อไอติมไปเลี้ยงเด็กๆที่โรงเรียนหน่อย เฮ้ย คิมทำไมเราต้องมาแจกดีน่าครับเนี่ย
เพราะว่าดีน่าเพิ่มประโยชน์ทุกวันดีทุกวันค่ะต้องดื่มดีน่า
ว้า หยิบได้เลยนะคะหยิบได้เลยค่ะ
หยิบไปเลยลูกหยิบไปเลยลูก
เอาสีไหนหยิบเลยค่ะ
มันมีคุณประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ดีน่ามันเป็นนมถั่วเหลืองนะคะแล้วก็มีหลายรสชาติมากๆเลยอันเนี้ย สูตรน้ำตาลน้อยแต่ว่ามีประโยชน์สูงเยอะเอ้ยสูงเยอะว่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่คัด
น้ำตาลน้อยแต่ว่ามีประโยชน์ค่ะเพราะว่าเป็นนมถั่วเหลืองนะคะส่วนอันนี้ช่วยบำรุงสมองเป็นดีน่ากาบ้าช่วยบำรุงสมองค่ะ
อ๋อ ขายขนาดนี้แล้วเอาต้องเข้าแล้วล่ะสปอนเซอร์อะเนื้ออร่อยไหม อร่อยนะไฟอร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ครับ
อย่าลืมนะ ดีน่ากาบ้า บำรุงระบบประสาทแล้วก็สมอง เฮ้ย ทีเดียวหมดเลยเหรอ เฮ้ย ไป
เอาใหม่ดิอะไรนะ
นี่คือหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราถ่ายรูป
คือ
ขอบคุณครับ ครับ
บ๊ายบายครับ
อ่ะลาเด็ก
อันนี้ลามเซอร์เหรอลาครูเหรอ จริงๆจริงๆเขาไม่ตั้งใจจะลาเรา ตั้งแถวสั่งส่ง
ไอ้รอนหายไปไหนแล้วอ่ะ
กลับรถไง เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยมีคนหายวะ อ้าว นี่แหละทีเด็ด ระวังระวังระวัง4 ล้าน
บอกแล้วให้เอารถเข้ามา
<laughs> ทำเพื่ออะไรนะ และแล้วน้องจิ๊บ
ก็ไป
ของคุณหมากก็
งอแงอีกแล้วคุณลุงพ่อปู่
งอแงนะครับเนื่องจากว่าเมื่อคืนนินทาคุณลุงเอาไว้ สุดท้ายคุณลุงจัดให้เลย ดีนะไม่เสียกลางทางมา โอ้โห นี่ เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอลอง ร้าน Sunflower น้ำย้อยที่จังหวัดแพร่นะครับ หลังจากที่พวกเราเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น คุณลุงเป็นไรครับ คุณลุงเป็นไรครับ
คุณลุงน่าจะเหนื่อยครับ คุณลุงเขามาส่งเราทำบุญแล้วเขาก็จากเราไปครับ
และคิดว่าจะ
จะได้ฟื้นไหมจะ
จากไป
จากไปโดยถาวรนะครับ
คำนี้ครับ
เหรอ
แต่โชคดีมากเลยที่แบบมาดับในโรงเรียนอ่ะแล้วก็แบบมีเด็กๆช่วยเข็นอ่ะเป็น
ให้เด็ก
ทำไมเด็กถึงมีแรงช่วยเข็นครับ
ดอยอ่ะ
เพราะว่าเราแจกนมดีน่าไปเมื่อกี้น้องๆเลยแข็งแรงมีแรงเข็น
ไอ้เหี้ยย้อน
และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกๆที่ที่เราไป นะครับทุกๆคนอย่าลืมกินดีน่ากาบ้านะครับนี่
ครับ ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เราต้องมารวมรถกันอยู่ในคันเดียวนะครับ
ซึ่งจริงๆเราควรจะแยกกันไป
จะแยกกันนะครับ
ซื้อเลย
หมดแล้วสำหรับทริป ไหนนะวังชิ้น อุทยานแห่งชาติเวียงโกศัย
มันชื่ออะไรอุทยานอะไรนะ
เวียงโกสัย
เวียงโกไส
ไปไหนต่อนะไป แจกนมดีน่ากาบ้า
ครับ
บำรุงระบบประสาทแล้วก็
สมอง
สมอง <laughs> นี่
ครับแล้วก็
แล้วก็
ไออิน
อะไรนะเราไปกินขนมจีนอะไรนะ
ขนมจีนน้ำย้อย
น้ำย้อย
ที่ร้าน Sunflower ของเด็ดเมืองแป้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด
ของเด็ดของเด็ด
Subscribe ยังไงวันนี้แหละมันต้องถึงแล้วนะฮะ
ตอนนี้มีเท่ากี่ไลค์
มันต้องถึงแล้ว
ตอนนี้มีทั้งหมด 70 <laughs> นี่เป็นช่วงใหม่ ซึ่งช่วงเดิมก็ยังไม่ทำก็เป็นช่วงที่อยากจะทำก็ทำนะครับยังไงฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์กด Subscribe ช่องอะไรนะ
คุณหลังห้องไง
อะไร
คุณหลังห้องไง
ช่อง 33ครับ
ลืมช่อง 33 HD บ้าเหรอ ช่องครูหลังห้องด้วยนะครับ ทาง YouTube Channel บ๊ายบาย
บาย
อ๋อ
ใช่ครับ มันเป็นควิกเขาเรียกว่า บันทึกเร็วอ่ะ คือมึงไม่ต้องเปิดเครื่องอ่ะ อ๋อพอถ่ายเสร็จ ใช่